ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็นำเรื่อง อ่าเกี่ยวกับการให้ทานโยม โยมฟังมาตั้งแต่อนาถาบิณฑิกเศรษฐีนะ อ่าถวาย วัดพระเชตวันมหาวิหารโยม เรียกว่าเสนาสนทานโยม วิหารทานนะ นางสุปิยาบาสิกาก็ถวายเนื้อขา แล้วก็พราหมณ์คนหนึ่งก็ถวายข้าวยาคูโยมจนกระทั่งเมื่อวันก่อนนี่ อาตมาได้นำเรื่องของเกณยชตินนะนะ ถวาย น้ำปานะโยม น้ำปานะที่นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงอนุญาต น้ำปานะ แปดอย่าง เรียกว่าน้ำอัฐบาลนะ ตอนแรกที่อาตมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังเนี่ย อืมก็มานึกถึงเมื่อวันก่อนนะว่าเออยังอธิบายยัง ยังอธิบายไม่ไม่เยอะนะโยมนะ กลัวว่าโยมอาจจะ บางคนอาจจะอยากรู้นะโยมนะ ว่าน้ำปานะ ที่ว่าน้ำอัฐบาลเนี่ยมีอะไรบ้างเวลาทำทำอย่างไรเนี่ย วันนี้อาตมาอยากจะพูดให้ญาติโยมได้ฟังอีกอ่าพอพอพอให้โยมเข้าใจนะว่าวิธีการทำน้ำปานะ ที่ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะพระสายป่านะโยมนะสายป่า สายกรรมฐานเนี่ยท่านจะ มีน้ำปานะ ประเภทจำพวกนี้ ได้ฉันอยู่ประจำประจำเสมอเสมอเพราะว่าญาติโยม ชาววัดจะรู้จักวิธีทำน้ำปานะ ประเภทนี้นะโยมนะเรียกว่าเป็นน้ำปานะที่เป็นธรรมชาติจริงๆโยมนะเป็นเป็นยาระบายอ่อนๆได้ด้วยนะ น้ำปานะที่ทำจากผลไม้สดเนี่ยอย่างน้ำปานะแปดอย่างที่ญาติโยมได้ฟังไปในตอนก่อนนะที่บอกว่าที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำปานะแปดชนิดคือ น้ำปานะที่ทำด้วยผลมะม่วง หนึ่ง น้ำปานะที่ ทำด้วยผลว่าหนึ่งน้ำปานะที่ทำด้วยผลกล้วยมีเมล็ดหนึ่ง น้ำปานะที่ทำด้วยผลกล้วยไม่มีเมล็ดหนึ่งน้ำปานะที่ทำด้วยผลมะซางหนึ่ง น้ำปานะที่ทำด้วย ผลจันทร์หรือองุ่นหนึ่ง น้ำปานะที่ ทำด้วยเง่าวัวหนึ่ง น้ำปานะที่ทำด้วยผลมะปรางหรือลิ้นจี่หนึ่ง อันนี้เรียกว่าน้ำปานะ แปดชนิด แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะมีเพียงแค่แปดชนิดนี้นะโยมนะ จะมีน้ำปานะที่ทำจากผลไม้อื่นๆที่ที่สงเคราะห์ ที่สงเคราะห์เข้ากับ น้ำผลไม้ แปดชนิดนี้ได้โยมนะ อย่างเช่น อย่างเช่นผลไม้ที่ที่ที่ไม่มีชื่อในที่นี้นะโยมนะ อะไรบ้างโยมเช่นแอปเปิลก็ไม่มีชื่อใช่ไหมโยม แอปเปิลก็ไม่มีชื่อหรือว่าพุทราก็ไม่มีชื่อในนี้ อะไรอีกล่ะ ละมุด องุ่นพวกนี้ก็ไม่มีชื่อโยม คือผลไม้ในเมืองไทยเรานี่แหละนะ ที่สามารถเอามา ทำเป็นน้ำปานะได้ท่านก็ไม่ได้ห้ามโยม อันนี้ท่าน ท่านตรัสเป็นเป็นหลักๆใหญ่ๆไว้ว่า มีแปด อย่างเช่นน้ำปานะที่ทำด้วยมะม่วงนี่ก็ได้ทั้งมะม่วงดิบแล้วก็มะม่วงสุกนะโยมนะ มะม่วงดิบนี้ทำยังไงท่านก็มีวิธีโยมท่านบอกว่า ให้เอามะม่วงดิบนั่นแหละมาทุบโยม อาจจะทุบหรือตำก็ได้นะทุบตำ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  ตำให้แหลกพอประมาณไม่ถึงกับแหลกมากนะโยมนะ แล้วก็เอาไป ละเลงกับน้ำ น้ำนี้จะต้องเป็นน้ำ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งบนเตาไฟนะโยมนะท่านบอกว่าน้ำปานะ จำพวกนี้ห้ามทำให้สุกด้วยไฟโยม ถ้าทำให้สุกด้วยไฟนั้น จะกลายเป็นอาหารทันทีเลยเรียกว่าเอามาฉันในเวลาวิกาลไม่ได้นะ ท่านบอกว่าห้าม ทำให้สุกด้วยไฟ แต่ท่านบอกว่า ทำให้สุกด้วยแสงแดดได้ นะ ตรงนี้ท่านมีขยายใน อรรถกถานะโยมนะ ว่า โยมลองดูอรรถกถาอยู่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหก ที่ท่านขยาย บรรดาน้ำปานะแปดอย่างนั้นอัมพปานะคือน้ำปานะมะม่วงนะ ได้แก่น้ำปานะที่ทำด้วยมะม่วง ดิบหรือสุก ในมะม่วงดิบ และมะม่วงสุกสองอย่างนั้นเมื่อจะทำด้วยมะม่วงดิบ พึงทุบมะม่วงอ่อนแช่น้ำอืมอาจจะเป็นอ่อนหรือแก่ก็ได้โยมแต่ที่มันดิบนะ ทุบทุบทุบแล้วก็แช่น้ำ พึงแดด พึงแดดให้สุกด้วยแสงอาทิตย์นี่โยม <laughs> ห้ามห้ามมาตั้งบนไฟนะโยมนะ แล้วกรอง กรองโยมกรองเอากากออกให้หมดเลย กรองแล้วก็ปรุงด้วยน้ำผึ้งน้ำตาลกรวดและการบูรเป็นต้นนะ ที่รับประเคนในวันนั้น ที่รับประเคนในวันนั้น แต่ว่าอันนี้ อันนี้พูดถึงว่า ให้อนุปสัมอนุปสัมบันคือเณรหรือว่าโยมทำนะโยมนะไม่ไม่ใช่พระทำเองนะโยมนะ น้ำปานะนี้จะต้อง ให้เณรทำให้พระแล้วก็โยมทำ คือวิธีทำก็อย่างนี้แหละโยมคือว่าทุบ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  เอาแช่น้ำไปไป ตั้งไว้กลางแดด พอประมาณพอสมควรพอ น้ำ น้ำเรียกว่าน้ำในรสมะม่วงอะนะอาจจะเป็นความเปรี้ยวความมันของมันละลายออกมา สู่น้ำแล้วก็เอามากรองโยมกรองอย่าให้มีกากนะเอาผ้าขาว เอาผ้าขาวบางอะนะ อย่าอย่าอย่าให้รูมันมันห่างมากนะโยมนะ ผ้าขาวบางที่รูถี่นิดนึงอะนะ แล้วก็ กรอง กรองสักสองรอบโยมสองสามรอบ เอากากทิ้งไป แล้วก็ น้ำที่กรองแล้วเนี่ย เราก็ ปรุงด้วย ของหวานอาจจะเป็นน้ำตาลก็ได้น้ำผึ้งก็ได้ น้ำอ้อยก็ได้โยมก็ปรุงปรุงอาจจะเติมเกลือบ้างก็ได้นะ พอ ปรุงพอได้รสชาติดีแล้วก็ เราอาจจะเติมน้ำ ผสมลงไปอีกก็ได้นะเพื่อให้ได้ปริมาณเยอะโยมแต่ว่าอย่าให้มันเจือจางมากจน ไม่มีรสชาติของมะม่วงเลยนะ <laughs> คือมันจืดเกินไปนะ ถ้าเข้มข้นเกินไปก็บางทีก็ฉันอาจจะไม่ดีอาจจะเติมน้ำลงไปสัก อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ให้พอดีพอดีโยม ก็ถวายพระในตอนเย็นได้ ทีนี้ถ้าทำด้วยมะม่วงสุก ก็เอามะม่วงสุกนั่นแหละฝานเปลือกออกนะโยมนะฝานเปลือกออกแล้วก็ ขยำขยำนะ แต่มีวิธีทำหลายวิธีนะโยมนะ แต่ว่าอาตมา แนะวิธีทำที่ว่าขยำขยำขยำ ขยำในในน้ำนะโยมขยำในน้ำอ่ะ มือเราก็ใส่ถุงมือนะ <laughs> ขยำขยำขยำ ให้มันละเลงในน้ำนะ พอละเลงดีพอสมควรแล้วก็ เราก็กรองโยมกรองด้วยผ้าขาวบางสองสามรอบ กากก็ทิ้งไปเราก็เอาแต่น้ำนั่นแหละน้ำมะม่วงนั่นแหละ น้ำมะม่วงที่เรากรองเรียบร้อยแล้วก็ ถ้ามันมีรสชาติของมะม่วง หวานดีเปรี้ยวพอดีก็ถวายท่านเลยก็ได้ แต่หากว่า รสชาติมันยังจืดๆเราก็เติมน้ำตาล เติมเกลือเติมน้ำผึ้งได้อันนี้ก็เป็นวิธีที่ ทำน้ำปานะที่มะม่วงสุกนะโยมนะ ต่อมานะโยมถ้าจะทำด้วย ผลว่าคล้ายๆกันโยมผลว่าเนี่ย แล้วก็เอาผลว่ามา คั้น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 ใส่กับน้ำนะโยม นะมาคั้นใส่กับน้ำก็กรอง ใช้วิธีเดียวกันกับมะม่วงนั่นแหละ นะ แล้วก็ปรุงผล กล้วยกล้วยมีเมล็ดกล้วยไม่มีเมล็ด ถ้ากล้วยหอมนี่ดีนะเพราะว่ากล้วยหอมนั้นเนื้อมันจะยุ่ยโยมเอาละเลงละเลงกับน้ำกรองเอาเนื้อออก ผสมน้ำตาลผสม เกลือเล็กๆน้อยๆพอให้มีรสชาติก็ถวายพระ มะซางก็ดีลิ้นจี่ก็ดี อ่าละมุดก็ดีพวกนี้ทำได้ทั้งนั้นแหละโยม ทีนี้ ที่บอกว่า เราอนุญาตน้ำใบไม้ทุกชนิดเว้นน้ำผักดองโยม น้ำใบไม้ก็เอามาตำตำตำ ใบไม้ทุกชนิดนะ เว้นน้ำผักดองนะ ใบอาจจะเป็นผักบุ้งก็ดี ใบบัวบกก็ดีใบอะไรที่ที่กินได้โยม เอามาทำน้ำปานะก็ ตำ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  ตำให้แหลกแล้วก็ ละลายน้ำกรอง เอามาผสมกับ น้ำตาลแล้วก็เกลือนะ ส่วนน้ำอ้อยสดก็เป็นน้ำปานะได้โยม อันนี้ญาติโยมก็คงจะพอเข้าใจนะอธิบายให้ญาติโยมฟัง ทีนี้ท่านจะบอกว่า ว่าด้วยรส รสสี่อย่างนะอันนี้อยู่ใน อรรถกถาท่านจะขยายโยม แล้วโยมลองฟังดูตรงนี้ท่านบอกว่า อืมตรงนี้ละเอียดมากนะ ในบทว่า ในบทว่า ทัปเปตวาธัญญะ พละระสังนี้ ธัญชาติเจ็ดชนิด เป็นอันห้ามแล้วว่าไม่ควรในปัจฉาภัต คือว่าในเวลาบ่ายในเวลาวิกาลเนี่ยไม่ควรเลยโยม นะ คือมหาผลเก้าอย่าง ที่ว่าจะเอามาทำน้ำปานะเนี่ยนะ คือมหาผลเก้าอย่างนี้เอามาทำน้ำปานะ ถวายพระไม่ได้นะฉันแล้วเป็นอาบัติโยม เป็นอาบัติคือฉันอาหารในเวลาวิกาลเลยคือผลตาลโยม จะเอาผลตาลมาคั้นคั้นคั้นเอาเนื้อมันผสมน้ำตาลแล้วถวายพระไม่ได้นะ ผลตาลก็ทำน้ำปานะในในเวลาวิกาลไม่ได้ แล้วก็ผลมะพร้าวโยม ผลมะพร้าวเนี่ย ที่จริง ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะนะ พระวินัยธรทั้งหลายเนี่ยท่านก็ตีความว่า น้ำมะพร้าวก็ไม่ควรโยม น้ำมะพร้าวอ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่น้ำกะทินะโยมนะ น้ำกะทินี่ไม่ได้อยู่แล้วแต่ในที่นี้ท่าน ท่านบางบางท่านท่าน หมายเอาว่า เป็นน้ำมะพร้าวเลยที่เราจะผ่ามะพร้าว มะพร้าวอ่อนอย่างเนี้ย เอาน้ำใส่แก้วมาถวายพระเนี่ยไม่ได้นะโยมน้ำมะพร้าวนี่เป็นอาหาร เป็นมหาผล ท่านห้ามฉันในเวลาวิกาลผลขนุน เอาขนุนมาบด เป็นน้ำปานะไม่ได้ผลสาเกก็ไม่ได้โยมน้ำเต้า ฟักเขียว แตงไทยแตงโมฟักทอง เป็นอันทรงห้ามโยม เป็นอันทรงห้ามนะ ห้ามในเวลาวิกาล บางที่บางแห่งท่านก็ตีไว้ว่าสับปะรดด้วยเป็นมหาผล หรือว่า แคนตาลูปเออโยมคล้ายๆกับแตงไทยอะนะ หรือไม่ก็มะละกอพวกนี้โยม มาคั้นเป็นน้ำปานะก็ไม่ได้โยม อยู่ในตระกูลมหาผลนะ อันนี้เรียกว่ามหาผลโยม ทำน้ำปานะ ให้พระไม่ได้ในเวลาวิกาล ต่อมาอปรัณชาติทุกชนิด อปรัณชาตินี่หมายถึงพวกถั่ว พวกถั่วพวกงาพวก ข้าวโพดพวกนี้นะ มีคติอย่างธัญชาติเหมือนกัน คือมีคติอย่าง ข้าว มีคติอย่างข้าวนะธัญชาติเนี่ย มหาผลและอปรัณชาตินั้นไม่ได้ทรงห้ามไว้ก็จริงถึงกระนั้นย่อมเข้ากับสิ่งที่เป็นอากัปปยะคือไม่ควรเพราะเหตุนั้น จึงไม่ควรในปัจฉาภัต คือตรงนี้ท่านไม่ได้กล่าวห้ามไว้ก็จริงนะ เรื่องเรื่องเรื่อง อปรัณชาติ ต่างๆเนี่ยเช่น พวกข้าวโพด พวกข้าวโพดถั่วเขียวถั่วเหลืองข้าวละมานอะไรพวกนี้นะ ที่จะเอามาบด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  บดบดแล้วก็ทำเป็นน้ำปานะนี่ก็ไม่ได้โยม ทีนี้น้ำปานะ แปดอย่างทรงอนุญาตไว้น้ำปานะแห่งผลไม้เล็ก มีหวายมะขามมะง่วมะฟิดสะเคราะห์และเล็บเหี่ยวเป็นต้นนะ มีคติอย่างน้ำอัฐบาลคือมีคติอย่างน้ำปานะแปดอย่างแท้ น้ำปานะแห่งผลไม้เหล่านั้นไม่ได้ทรงอนุญาตไว้ก็จริงคือไม่ได้อยู่ในกลุ่มแปดอย่างโยม ถึงกระนั้นย่อมเข้ากับสิ่งที่เป็นกัปปิยะคือย่อมควรโยมย่อมควรนะ เพราะฉะนั้นจึงควรเนี่ยผลไม้ที่ ที่เราได้ยินมาว่าเล็กกว่า มะตูมนะ เอามาทำน้ำปานะได้ เอามาทำน้ำปานะได้ ท่านบอกว่า ในกรุณทีแก้ว่าจริงอยู่เว้นรสแห่งเมล็ดข้าวกับทั้งสิ่งที่อนุโลมเสีย สิ่งสิ่งที่อนุโลมเข้ากับ เมล็ดข้าวนะโยมเช่นถั่วเขียวถั่วเหลืองข้าวโพด ข้าวละมันพวกนี้ แล้วขึ้นชื่อว่าน้ำผลไม้ น้ำผลไม้อื่นๆที่ไม่ควรย่อมไม่มี อันนี้โยมต้องเข้าใจนะโยมนะ น้ำปานะ ที่ทำจากผลไม้ที่ทรงอนุโลมโยม อนุโลมเข้ากับ สิ่งที่ห้ามก็มีอนุโลมเข้ากับสิ่งที่ไม่ห้ามก็มี อะไรล่ะที่อนุโลมอนุโลมเข้ากับสิ่งที่ ที่ห้ามโยม ก็คือ พวกธัญชาติเจ็ดชนิดก็ได้ข้าว ข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวละมาน ลูกเดือยเป็นต้นนะโยมนะ แล้วก็มหาผลเนี่ย มหาผล และผลไม้ที่สงเคราะห์อยู่ในมหาผลเนี่ยเป็นสิ่งที่อนุโลมเข้ากับสิ่งที่ที่ไม่ควรโยม ส่วนอนุโลมเข้ากับสิ่งที่ควรก็คือพวกผลไม้เล็กๆเป็นต้นนะมีหวายมะขามมะง่วมะฟิดเป็นต้นนี่ก็ชื่อว่าควรนะ นี่ญาติโยมก็คงจะ พอเข้าใจเนาะหรือว่าอาจจะยังไม่ละเอียดโยม <laughs> ไม่ละเอียดนี้ก็คงจะ ไม่เป็นไรเนาะ โยมก็ลองถาม ผู้ที่เขา เคยทำโยม โยมอยากจะทำมาถวายพระบ้างก็ได้นะ พวกน้ำปานะพวกนี้ ก็ถือว่าเป็น อ่าเป็นเป็นวัตถุทานอย่างหนึ่งโยม ส่วนมากเรา ชอบเอา คือโดยปกติพวกเราก็ชอบ ง่ายๆอยู่แล้วนะแล้วก็คืออาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องน้ำปานะ ที่เป็นลักษณะแบบแบบนี้โยมแบบในวินัยจริงๆอ่ะคือน้ำน้ำปานะที่ทำจากผลไม้สุกสดๆเนี่ย เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นส่วนมากก็ซื้ออะไรโยม โค้กเป๊ปซี่ <laughs> สปอนเซอร์อะไรพวกนี้นะ โค้กเป๊ปซี่สปอนเซอร์หรือว่า ชาชาเขียวอะไรพวกนี้ ถวายพระง่ายดี นะแต่เมื่อเปรียบเทียบดูประโยชน์ จริงๆแล้วก็ ฉันแล้วได้พลังงานจริงๆสู้น้ำปานะ ที่ทำจาก ผลไม้สดไม่ได้นะโยมนะ อันนี้ก็ขอให้ญาติโยม ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะถ้าอยากจะทำบุญแบบใหม่ๆบ้างก็ ลองทำดูได้โยมนะ เอาล่ะเรื่องของน้ำปานะอาตมาก็คงจะ พูดไว้แต่เพียงเท่านี้ ทีนี้เวลาก็ยัง มีเหลืออยู่นะ โยมจะฟังเรื่องอะไรต่อไปดีโยม โยมสำหรับน้ำปานะอาตมาขออธิบายเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะโยมเรื่องอายุโยมอายุในการเก็บไว้ ที่เกี่ยวกับพระวินัยของพระภิกษุนะ น้ำปานะที่โยมทำจาก ผลไม้สด ถ้าถวายพระในวันนี้แล้วเนี่ย อายุของน้ำปานะจะมีอยู่เพียงแค่ วันเดียวกับคืนเดียวนะโยมนะ เก็บไว้ฉันวันพรุ่งนี้ไม่ได้นะ อย่างเช่นถ้าทำน้ำ มะม่วงมาถวายพระในวันนี้ พระจะต้องฉัน ฉันภายในวันนี้จะเก็บไปฉันในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ ถ้าอยากจะฉันในวันพรุ่งนี้ต้องสละสละทิ้งไป ต้องสละก่อน เมื่อสละไปแล้วโยมก็มาประเคนใหม่ในวันพรุ่งนี้ได้ แต่ถ้ารับประเคนวันนี้แล้วเก็บไว้เลยนะเก็บไว้ในกุฏิเก็บไว้ในศาลาเลย พรุ่งนี้เอามาฉันอีกรอบหนึ่งเนี่ยเป็นอาบัติเลย นี่นี่เป็นอาบัติเพราะว่า อายุของยามะกาลิก คือน้ำปานะที่ทำจากผลไม้สดเหล่านี้ เป็น มีอายุแค่วันหนึ่งกับ คืนหนึ่งเท่านั้นเองแม้แต่น้ำส้ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโยมนะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผลไม้สดนะ น้ำส้ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าน้ำแอปเปิ้ล ของยู ยูนิฟ อ่า หรือว่าของมาลีเป็นต้นนะเป็นน้ำผลไม้ น้ำ ฝรั่งอย่างนี้เป็นต้น น้ำกล้วยของมาลีเนี่ย เก็บไว้ฉันได้วันเดียววันนี้ วันที่ประเคนวันนี้แล้วก็คืนนี้วันรุ่งขึ้นเอามาฉันไม่ได้แล้ว ถ้าจะเอามาฉันต้องประเคนใหม่อันนี้อายุของน้ำปานะ ผู้นิยมฟังนะบางทีโยมอาจจะไม่รู้นะ เขาคงจะพอเข้าใจนะโยมนะเรื่องน้ำปานะวันนี้ วันหนึ่งเต็มๆนะโยมนะ ตั้งแต่เริ่มต้นชั่วโมงเลยจนกระทั่งถึง จะจบ หมดเวลาอยู่แล้วโยม วันนี้ก็ถือว่าเป็น ธรรมะภาคพิเศษกันแล้วกันโยมนำเรื่องปานะมาอ่านแล้วก็บรรยายให้ญาติโยมได้ฟังซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากเมื่อวันก่อนนะนะ เรื่องน้ำปานะแปดอย่างนะโยมอาตมาก็อยากให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังได้รับรู้ ในเรื่องเหล่านี้บ้างนะ เอาละโยมวันนี้เวลาก็จวนจะหมดลงพอดีนะอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังธรรมะ จากพระไตรปิฎกไปเรื่อยๆโยมอาตมาก็จะมีเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของทานในช่วงนี้ โยมฟังเรื่องของทานเยอะๆอาตมาก็ พยายามเลือกเอาพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้เกี่ยวกับเรื่องของทานเนี่ย มาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังได้รับรู้รับทราบได้เห็นตัวอย่าง ว่าการให้ทานของ พุทธบริษัทในสมัยก่อนเนี่ยเขามีอุบายมีวิธี ที่จะทำทานอย่างไรบ้างนะ เอาละวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร